เอาแบตเบอร์สามมาลองดูครับ เปลี่ยนจากเบอร์เจ็ดนะครับ นู่นออกนู่นแล้วครับ ปลาครับผมกำลังไปเอากุ๊กวัดครับอยู่ บ้าไปแล้ว อือ อยู่ครับโย่หน้าเป็นดอกม้าบางเลย ผมใส่เยอะอีกเดียวไงก็ดอกม้าจริงอะไรวะแล้วนั่นนะ เอาเลยบางดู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 อะไรบางนั้น อะไรบางนั้นสวิงไว้ สวัสดีครับบ่ายสามโมงครับวันนี้ผมพามาตกปลาข้างกระชังนะครับ ไม่ได้มาตกหลายคลิปแล้วครับก็ ลองมาดูอีกครั้งครับเพราะปกติมาก็จะไม่ค่อยได้ปลาก็เลยไปตกที่อื่นนะครับแต่วันนี้ตอนนี้น้ำกำลังลงนะครับเอาเหยื่อกุ้งมาอย่างเดียวครับผมน้ำออกขุ่นๆหน่อยนะครับนี่ครับ มาลองดูครับไปตกปลาข้างกระชังกันครับวันนี้เราจะได้ปลาอะไรกลับบ้านก็เหมือนเดิมนะครับหาปลาแกงกันนะครับไปครับ เหมือนมีปลานะครับมีปลาจริงๆด้วยครับปลาตอดครับ ตอดครับ ปลาดึงนะครับ ดึงครับผม ดึง ดึงวัดอยู่ไว้อยู่ครับ โอ้ข้างปานครับ ตัวแรกของวันนี้นะครับ <laughs> กลืนครับผม เป็นข้างปานนะครับ นี่ครับกลืนนะครับอืมกลืนเลย เก็บนะครับ กลืนแบบนี้ปล่อยไปก็ไม่น่ารอดครับ นี่ผมนั่งกลางแดดเลยนะครับ ร้อนเปรี้ยงเลย นี่กลางน้ำนะครับมีปลาตอดครับผมลองหย่อนกลางน้ำดูนี่นี่ นี่นี่ วัดอยู่ไหมอยู่ครับนี่กลางน้ำนะครับ โอ้ปลากระมงครับตัวที่สอง นี่ครับผม อืมปลาตอดอีกแล้วครับ ดึงครับดึงวัดอยู่ไหมอยู่ครับ อยู่ครับผม โอ้ดอกหมากตัวใหญ่เลยครับ ตัวนี้เป็นดอกหมากนะครับ นี่ดอกหมากไซส์สวยเลยครับ นี่ดอกหมากนะครับไซส์สวยเลยครับ เอาแบตเบอร์สามมาลองดูครับเปลี่ยนจากเบอร์เจ็ดนะครับ ลองอย่างนี้ดู ตอดครับ วัดอยู่ไม่อยู่ครับเป็นเบ็ดเบอร์สามอยู่แล้วครับ ไหลดอกหมากใหญ่อีกแล้วครับเห็นไหมครับสวยงามครับผม เป็นเบ็ดเบอร์สามดอกหมาก ไซส์สวยเลยเห็นไหมครับ นี่ครับ ผมคิดถูกนะครับ เป็นเบ็ดเบอร์สามครับ เราได้ปลาดอกหมาก เป็นปลาแกงแล้วครับ เพราะปลาดอกหมากนี่เบ็ดตาใหญ่ๆนี่เขากินเหยื่อไม่เข้านะครับ โดนไปหนึ่งจึก กินอีกแล้วครับ กินครับผม เหยื่อหมด หมดไหม หมด ดึง อืออยู่ไหมอยู่ครับ อยู่อีกแล้วครับ โอ้โห จุดพลุครับไปแล้ว ปลาลูกทัดนะครับ <laughs> แอลเกี่ยวยาก เกี่ยวยากเกี่ยวยากอึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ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 เกี่ยวยากครับเบ็ดเล็กเกี่ยวเหยื่อยากมากเบ็ดเล็ก มา ดึง <laughs> ดึงเลยครับผม ปลาแป้นอ้าพระเจ้าจอดมันยอดมาก มันมีเมือกนะครับปลาแป้น นี่ไปแล้ว ปลาแป้นนี่ตัวเขาจะมีเมือกเยอะนะครับ ถ้าไม่จับได้เป็นดีครับ ลองตรงนี้ครับตรงนี้ตรงนี้น้ำขุ่นๆอย่างนี้ น่ามีปลา เออน้ำขุ่นๆน้ำดำๆอย่างนี้น่ามีปลา ดึงวัดอยู่ไหมอยู่ครับอยู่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  อยู่อยู่อยู่ โอ้ โอ้มันกระมองนะครับนี่ กลืน กระมองกระมอง นี่ครับผม กลืน กลืนกลืน ใช่ โอ้กลืนครับ ปลาดึงดึงวัดโอ้อยู่ครับผม อยู่อยู่อยู่ อยู่ครับ นู่นออกนู่นแล้วครับ อืม เบ็ดเบอร์สามนะครับขึ้นบอลเรื่อยเลยครับโอ้ กระพงแดงนะครับ กระพงแดงครับผม กระพงแดงครับ เรียบร้อยครับผมโชคดีครับได้กระพงแดงอีกแล้วครับไซส์สวยเลยครับบ้าไปแล้ว <laughs> เออ ตัวนี้ใหญ่นะครับ นี่ กระพงแดงครับผมกับเบ็ดเบอร์สามนะครับกลืนครับ กระพงแดงไซส์สวยเลยครับกลืนนะครับ นี่ กระพงแดงครับห้านิ้วครับผมสี่ขีดได้ครับ นี่นะครับ นี่นี่ นี่ครับ ตอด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 วัดอยู่ไหมอยู่ อยู่ครับอยู่ อืม อยู่ปลาอะไร โอ้กระมองครับผม นี่ อืมกระมองสายสวยเลยครับกลืนนะครับ กลืนครับผม นี่ปลากระมองนะครับ เอาเยอะได้มาในบาง กูเออพร้อมกับกูวันนี้ ไม่กินไปไหนลองเครื่องไหม ปลาครับผมกำลังไปเอากุ๊กวัดครับอยู่ ผมมาไปแล้ว ดึง ครับผมกำลังจะเอากุ้งมันมาดึงเที่ยวเยื่ออ๋อ กระมองบาง เนี่ยกระมองใส่สุเอาลุด <laughs> บ้าเอ้ยไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว ห้าโมงสี่สิบหกครับตอนนี้เราได้ปลาเล็กมา หลายตัวแล้วก็ปลาเล็กยังกินเรื่อยๆนะครับก็โชคดีได้กระพงแดงมาตัวหนึ่งครับก็ยังเหลือเหยื่ออยู่อีกประมาณ หลายชิ้นอยู่ครับเดี๋ยวนั่งตกต่อได้นะครับ ช่างเรานี่ฮักมันแล้วนะบางนะ โอ้ปลา อืมอยู่ไหม อยู่ครับ อ่ากระมองครับผม กระมองอีกแล้ว รุดเหลาไม้นี่ นี่กระมองครับ กระมองกระมอง กระมองครับ ตรงนี้เป็นช่องว่างเล็กๆข้างกระชังครับ น้ำสีดำๆหย่อน ลองดูครับ ดูอีกลูกปลาอยู่ ปลาดึงครับผมดึงดึง วัดเอาอยู่ อะไรนี่ อ่าข้างปลานะครับ ใสสวยเลย ข้างไฟ <laughs> ข้างปานข้างปานผมว่าแล้วน้ำสีดำดำ เอาลุดเอาลงไปในนั่นเลยปลานู่กินแหน่เดี๋ยวข้าอยากกินเพื่อน มันกินเลย มันกินเลยเลยจ้ะ กระพงขาวกินซะแล้วครับบ้าไปแล้ว อืออยู่ครับ อยู่หน้าเป็นดอกม้าบางเอ้ย ผมใส่เยื่ออีกเดียวไงก็ดอกม้าจริงอะไรวะแล้วนั่นนะ เอาเลยบางดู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 อะไรบางนั้น อะไรบางนั้นสวิงไว้
โอ้พวกตรงเอง
ฟองแดงเอาสวิงเอาเอายกแม่ เอาวิ่ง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 เอา น่าป้าแน่ โอ้ยสวยสวยนี่ดอกหมากนู่นกะพงแดงครับ สวยสวย ของเราดอกหมากของบังกะพงแดง <laughs> เท้าครับเท้าแน่เลย หกโมงสิบเก้าครับ เริ่มเงียบแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูปลาที่เราตกได้วันนี้นะครับ นี่ผมก็ยังตกไปเรื่อยครับแต่ว่า เดี๋ยวผมปิดกล้องก่อนเพราะว่าเบ็ดจะหมด วันนี้ผมใช้เบ็ดตาเล็กเหยื่อชิ้นเล็กแต่ได้ปลาไม่เล็กอยู่นะครับก็พอได้แกงอยู่ครับ นี่ครับผมก็วันนี้ ก็มีนี่ครับปลากระมงครับผมข้างปานดอกหมากแล้วก็มีกะพงแดงตัวหนึ่งครับนี่ ไซส์สวยอยู่ครับโชคดีครับกับเบ็ดเบอร์สามครับผม กะพงแดงตัวนี้ไซส์ประมาณสักสี่ขีดได้ครับผมนี่ ปลาปลาแกงวันนี้นะครับหลายตัวอยู่ครับผม ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบเอ็ดตัว สิบเอ็ดตัว